เจ้าหน้าที่ระดมทีมเรือประดาน้ำเร่งค้นหาชาวบ้านที่สูญหายจากเหตุแพล่มกลางลำน้ำมูลหลังช่วงเช้าวันนี้พบผู้สูญหายแล้วหนึ่งรายเหลือผู้สูญหายอีกสามราย โดยความคืบหน้ากรณีแพข้ามฟากของชาวบ้านคำนกหอ หมู่สิบห้าตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินธรล่มเมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่เก้ามีนาคมทำให้มีผู้สูญหายสี่รายคือนางสาวจิรวรรณอายุสามสิบเอ็ดปีนายหนึ่งศักดาอายุสี่สิบเอ็ดปีเด็กชายอายุสิบเอ็ดปีลูกชายของนายศักดา นายฉัตรชัยอายุสามสิบเอ็ดปี และมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายคือเด็กชายอายุแปดขวบขณะที่ช่วงเช้าวันนี้ชาวบ้านและกู้ภัยศิษย์พระจี้กงอุบลราชธานีได้นำเรือออกค้นหา และนำนักประดาน้ำจำนวนสองชุดลงค้นหาใต้น้ำจุดที่คาดว่าแพล่มจนกระทั่งเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสามนาทีนักประดาน้ำพบร่างผู้สูญหายหนึ่งรายทราบชื่อคือนางสาวจิรวรรณจากนั้นได้นำศพส่งโรงพยาบาลสิรินธรเพื่อชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไป โดยล่าสุดเวลา สิบสี่นาฬิกามูลนิธิสว่างบูชาธรรมสถานอุบลราชธานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีระดมเรือท้องแบนและนักประดาน้ำเข้าสนับสนุนภารกิจการค้นหาผู้ประสบอุบัติเหตุเรือข้ามฟากล่มตลอดทั้งวันเจ้าหน้าที่กู้ภัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งการค้นหาผู้สูญหายอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามขณะนี้ชุดปฏิบัติการค้นหาใต้น้ำสามารถกู้แพล่มได้แล้วซึ่งสภาพแพที่กู้มาได้เป็นแพไม้เก่าขนาด สองคูณสี่ เมตรหลังคาสังกะสีมีความมั่นคงไม่มีเครื่องยนต์คาดว่าเครื่องยนต์น่าจะหลุดออกจากแพขณะเกิดเหตุ ด้านนายอมรพรหมสอนนายอำเภอสิรินธรได้เปิดเผยว่าเมื่อคืนที่ผ่านมามีงานมหรสพที่บ้านตุลุงตำบลโขงเจียมจึงมีวัยรุ่นจากบ้านคำนกหอบ้านสุวรรณวารีนั่งแพข้ามฝั่งมาเที่ยวงานจำนวนมากและเมื่อมีการทะเลาะวิวาทภายในงานทุกคนจึงรีบขึ้นแพกลับเนื่องจากแพเที่ยวที่สองมีผู้โดยสารจำนวนมากทำให้แพล่มวัยรุ่นและชาวบ้านบางส่วนสามารถว่ายน้ำข้ามฝั่งได้อย่างปลอดภัยแต่มีผู้สูญหายสี่รายและเสียชีวิตหนึ่งราย ส่วนการช่วยเหลือเยียวยาทางองค์การบริหารส่วนตำบลคำเขื่อนแก้วสามารถจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้เสียชีวิตโดยผิดธรรมชาติได้รายละไม่เกิน สามพัน บาท ซึ่งจากการตรวจสอบแล้วพบว่าทั้งหมดสามารถรับเงินสงเคราะห์ได้ ขณะที่เรื่องของคดีตำรวจสถานีตำรวจภูธรสิรินธรได้ควบคุมตัวเจ้าของแพ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไปสอบสวนแล้ว ส่วนคนขับแพได้สูญหายไปกับเหตุการณ์นี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับ Top News ทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย